ส่งงานนะครับผมวันนี้ Isuzu DECA สามสองศูนย์นะครับ ลูกค้าบอกว่า ลูกค้าถามว่า มันจิลั่นไม่ช่างนะฮะก็ เดี๋ยวคอยดูนะฮะ อันนี้ก็ลูกค้ามาจากสระสี่เหลี่ยมนะครับบ้านเหลื่อมเมืองคง นะฮะ ทางนู้นแหละ เขตบ้านเหลื่อมติดเมืองคง อันนี้ก็เดินแป๊บใหม่ยกลำนะครับ คอเป็นสามครึ่งนะฮะ ชุดคออ่อนสามนิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับ เดินหลบให้หมดนะครับแล้วขยายเป็นสี่นิ้วนะครับชุดหน้าแปลนถอดแยกได้นะครับยกแป๊บขึ้นสูงนะครับ ตำแหน่งเดิมจะต่ำกว่านี้ประมาณสองนิ้วนะฮะ อันนี้คือยกสูงกว่าตำแหน่งเดิมนะครับ นะครับตรงข้างหลังก็ทำเป็นชุดหน้าแปลนถอดแยกได้นะครับ <coughs> เดินหลบขึ้นมานะครับคราวนี้ลูกค้าขอเป็นเดินซ้ายนะครับ เดินซ้ายลอดคัสซีออกขวานะครับอันนี้ก็เป็นชุดหน้าแปลนถอดแยกได้นะครับ ไม่เชื่อมคัสซีหลักนะครับนะฮะเชื่อมเป็นคัสซีบนนะคัสซีบนแม่งมีนิดเดียวนะเนี่ย ก็จัดการ ทำหูพร้อมดามให้เรียบร้อยนะครับแข็งแรงนะครับเหล็กรัดเป็นเหล็กรัดเลสสามศูนย์สี่แท้ทั้งลำนะครับ น็อตก็เป็นน็อตขาวเกลียวละเอียดนะครับพร้อมแหวนสปริงนะทุกจัวนะฮะ นะครับอุ้ยเดินให้เนียนๆนะครับ นี่ก็เป็นชุดแปลนถอดแยกได้นะครับข้ามฝั่งไปฝั่งขวานะครับลอดคัสซีนะครับคัสซีลูกค้ามันสูงนะครับคันนี้นะฮะ นี่ครับก็เลยลอดได้นะครับ แต่บางคันคัสซีเอ่อเขาเรียกแท่นแท่นเตี้ยนะฮะ มันจะต่ำกว่านี้นะครับประมาณนี้ซึ่งเวลาเข้าดัมหรืออะไรมันจะติดนะฮะแต่อันนี้มันสูงกว่าตัวปากลำโพงนะครับ ก็เลยลอดได้นะครับ ก็เนียนกริบนะครับไปฝั่งนู้นก็มีหน้าแปลนอีกนะฮะ เวลาจะถอด service หรืออะไรต่างๆมันก็ทำง่ายนะครับ ไม่ต้องถอดยกชุดหรือไม่ต้องตัดต่อนะครับขันน็อตยกออกได้เลย นี่นะ <coughs> นี่ครับ ชุดหน้าแปลนตรงนี้ก็ ลอดบังฝุ่นมานะครับออกขวาก็เป็นชุดหน้าแปลนถอดได้นะครับเดินหลบให้หมดนะครับหลบตรงนี้นะครับเวลาดำลงนะครับ แล้วก็เวลาดำขึ้นก็หลบตรงนี้ให้ด้วยนะครับนี่นะ เป็นบันไดข้ามนะครับซึ่งมันติดกับกระบะนะครับ เวลายกดำขึ้นตัวนี้มันก็จะงัดลงมานะครับไม่โดนนะครับ ขายึดท่อก็จะเป็นงานประมาณนี้ แป๊บ สองนิ้วอย่างหนานะครับ ตัดแล้วก็ทำเป็นหูให้นะครับประคองท่อนะ นี่ปลายลูกค้าถือมาเองนะครับที่ร้านจะมีเฉพาะปลาย ตรงกับปลายงอปากนะครับปลายดัดจะไม่มีนะถ้าอยากใส่ก็ ถือมาเองนะฮะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับว่าลั่นไหมนะ สามร้อยยี่สิบหรือสองเจ็ดนะที่เขาว่าไม่ดังนะเดี๋ยวฟังกัน